เนี่ยดักแสดงว่ามา
ลงหน้าปั๊มเลย
รถกูเหลือกว่ะพี่เทลต้องเอาเลยว่ะ
ดูไฟหน่อยดูไฟหน่อยนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าแบบ ตี
หัวแข็งกัน
ป๊อก 2-1 ไงครับช็อตนี้2-1นะ เอ้า
เอามาได้
เอาโดนนะ โดนนะโอ้ยชุบนะช็อตนี้ชุบเย็ด
รถปิดแต่ชุบหรือเปล่า
อ่ะ อ๋อโอเคหลอกล่อหลอกล่อหลอกว่าจะชุบไง ไอ้เฮียแบร์
ปืนมันอยู่ที่ผมนะปืนอยู่ที่ผมนะ
ไอ้เฮียแบร์ไอ้เฮียแบร์
ตกใจนึกว่ามัน
นี่มันดักนี่เลยแหละมาปุ๊บปิ้ว
แป๊บ
มาแน่มาแน่ตัวมันมาแน่
ผมอยู่ไกลเนี่ยชางชีนะ
พ่อรวดอยู่เขาเฮียเขาแหลบว่ายแมวอ่ะ ไปละ หากูไม่เจอ
แต่พอมาปุ๊บเราตบเฮ้ยโดน
ตบแล้วมันจะมึนเหรอ
ตบโทษโทษครับตำรวจเฮ้ย
ตำรวจตาย ตัว
โทษโทษโทษชุบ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  ผายแล้ว
ชีวิตรอด
วันนี้เปิดไฟมามันก็เปิด
อันนี้เลือดเหลืออะไรครับเนี่ยโดนตบตายเนี่ยหนึ่งเหลือหนึ่งหรือเปล่า
ชนผมก่อนประเด็นหลักอ่ะ
ตำรวจไล่ผมพี่เทลโคตรเยอะเลย
มันตบทีเดียวตายเลยครับ
มันไม่ตายครับมันไม่ตายฟาลองโดนเนี่ยไม่ตายนี่ไงตายปะไม่ตาย
อ๋อแต่เมื่อกี้เรื่องผมเต็มเลยนะ
อ๋อได้โดนหัวครับได้โดนหัวได้จะป้องหนึ่งครับทีนี้
ป้องหนึ่งครับ
โทษทีครับโทษทีโทษที
อันนี้บอสลงสนามเองเลยเหรอครับ
ได้ผม เดี๋ยวรอมุมนี้เลยมันมาเขาแล้วพวกโขกหัวมันเลยแหละ
โขกได้เหรอวะ
มันทำได้เหรอครับโขกหัวเนี่ย
ได้ครับ
ทำได้เหรอบอส
ทำได้ ไม่มี
ทำไมมึงดูเหนื่อยวะ
ตำรวจ
ไม่มีเขียนไว้กูทำหมด
เหมืองไหน
คนมีเขียน
มันไม่มีเขียนไว้กูทำหมดอ่ะ
เป็นตลอ
มันมีเขียนไว้ปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะบอส
รถประมูลตำรวจ
ถ้าจะร้องว่าเป็นบั๊กไม่ได้นะมันบั๊กตรงไหนอะเกมมันออกมาแบบนี้ GTA อะมอไซค์อะมันต้องได้เปรียบบ้างดิ เออไอ้เหี้ยโดนยิงไปเดียวก็ล่วงก็ตายหาแล้วเนี่ยไม่มีข้อดีไม่เหนียว
ครับพี่ใครได้เกมแล้ว กูกำลังจะเกม
มันวะไอ้โต
ตำรวจไล่กูหลุดอีกแล้วชิวจัดเลยอยากโดนแบบทั้งสอนออ่ะอยู่ไหนวะ
อาขับรถอะไรครับคุณอา
กบครับรถกบใส่
ว่าพิวนะ
น้อง
จุ้งโดนยังจุ้ง
ว่ายน้ำอยู่
เดี๋ยวบ้างงูงี้เลยเว้ย
แล้วจบตอรี่เล่นมาครับต่อไปบอสเมื่อวานเป็นไง
เมืองเขาเมืองเขาเมือง
นั่นวันอื่นดีกว่า
ไปตกไม่เห็นมีเลย
ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
รถอะไรวะ
ตำรวจ
ใช่ปะ
ยิงดิมึงเล็งเออ
เอ้า ก็นึกว่าไม่ใช่ ได้ ผมคิดว่าไม่ใช่เมื่อกี้ดูอยู่
เฮ้ยปืนกูยิงไม่ออก
เย็นตามไป ผมมีกระสุนอยู่5 นัด ผมก็มันหันมาชนเราทีเดียวเราน่าจะตายสองคนเลยวะ
พอหนึ่งลำยิงไปโอเคนะ
เราแจ้งเลยมองไม่เห็น
พี่ศิลาโดนจับเหรอ
อไล่นะในเขาค่าย เพื่อหอคนขับตก
พี่ที่เกิดมันขับมาเขาไปปะเขาลงไป
เกมแล้ว เกมแล้วเกมแล้วเยอะต่อ
คิริโตะคนในไฟ
ใช่เหรอ
จริงไหม
มันไม่ได้ปล้นนี่
ได้หลังแตก
ที่เหิน TikTok มีญาติกับตำรวจดักนะอย่าไป
มันพูดแบบนี้หนูก็ตายดิ
คุณผู้ว่าคิริโตะคนในไฟอยู่ว่าทำไมตำรวจมาเลย
เฮ้ยบอสเดี๋ยวไม่ใช่หรอไม่ร่ม
ขอศพแล้ว
ลองถามสิ
พี่โตอีกแล้วเหรอ
กลัวมาเยี่ยวยิ้ว
มันไม่ชนเราวะไอ้โง่
ญาติอยู่ในเมืองเยอะนะแถวสนามบินล่ามสเตเดียม
หน้าเดี๋ยว
ได้เหรอพี่
เขาปล้นแก๊งเราก่อนนี่ไม่ใช่ผม แก๊งเราก่อน
กูเห็นเต็มสองตา
ไอ้แต่เขาว่าปล้นแก๊งเราก่อนพี่เจน
อยู่ไหน
เขาปล้นก่อนเลยปล้นตามเหรอ
เดี๋ยวหน้าขวาหน้าขวา
มึงปล้นไหมแค่นั้นแหละ
ผม กดสไลด์ไงแล้วมันดิ้งพอดีอยู่ใกล้กัน
สุดหมดละบอสต้องเอาละ
ญาติมาเต็มเลยโอ้
ห้ามปล้นเหรอพี่
มาเต็มเลย
ตำรวจ
สุดหมดแล้วอ่ะ
มันน่าจะซ่อมเราลงไปหวดมันเลย
ไปจบมาห้าม
เหลือเวลาคุก7 นาทีนะ
เคไหมเนี่ย
แต่มันไม่ตายหรอกนะ
มันไม่ชนเราวะงงกับมันว่ะ
มันมายิงสองรอบเลยไหม
มีเขี้ยวหอสองลำอยู่นี่ปั๊มโคอี
แม่งแบบว่าพอแม่งเจอเคสแม่งไม่ค่อยสังเกตไอ้เหี้ยแม่งยิงเลยอ่ะ
มันมีฝ่ายใดอุ้มเลย
แบบเราแหละเพื่อน
หอสองลำปั๊มโคอีนะอย่า
เล่นดิเล่นดิมึงหนีทำไมมึงเล่นดิเล่นเลยไม่หนีทำไมเล่นดิเล่นดิไหว
หลุดแล้ว
ไปบอส
หลุดละ
แหกคุกให้เขาไปเก็บที่ไหนเดียวใช่ไหมเพื่อน
ไม่มีคนแหกคุกเลย
ไงมีคนแหกอยู่เนี่ยเขาไม่แหกผมอยู่เนี่ย
มี
เขาไปเก็บที่ไหนทีเดียวนะ48ฟ้าป่ะ48ฟ้า
18แดงเขาเก็บเลยนะถ้า18แดง
สรุปเอาเก็บเลยหรือว่าไอ้นี่
เก็บเลย จ่ายไปเลยส่วนตัว
ชื่อแถวไหนสเตเดียม
ลวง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 
คนนะตอนนี้
เอาปืนก่อนเอาปืนก่อนฟ้าปืนก่อนฟ้าปืนก่อน
เพื่อนเราปะ
มันช้า
ใช่ใช่พี่
มีแต่ช้า
ตามวะ
อีกตัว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 
มันออกทีละหนึ่ง
ไปหาใครวะ
เปิด TikTok เยอะนะ
มันจะเหินไปหาเหรอ
เยอะนะเยอะนะ
กูโดนยางเนี่ย
ไม่ได้นะ
มาทีพี่
มันสามคันอ่ะ
เฮ้ยมันหายไปอีกแล้วไอ้หมู
อุ้ยโอ้โดนอะไรอ่ะ
ไอ้อยู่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 
เลซายพาวเลซายตัวหนึ่งนะออกไปแล้ว
ไฮไปไหนแล้วไฮไปไหนแล้วมาช่วยไฮ
สวย
อยู่แป๊บนึงมันยิงผมไอ้เหี้ย
สวยผู้อ่ะคนชิว
โอ้โหพี่ตรง TikTok พี่
ๆซูป
เหลือเวลาคง5 นาทีนะ
ไงอ่ะรถสองคันเอามาใส่คันเดียวไม่ลงอ่ะไอ้อ่ะ
แต่ผมไม่มีกระสุนปืนนะขอแม่กระสุนเฮ้ยบอสมันมา
จีมาพี่โอจี
ไม่สนแหละไม่สนแหละปนชิวๆแหละไม่สนมาสิ
ผมโดนตอรอล็อกอ่ะผมแทง
เกมนะบอสคือบอสไทยบอสบอสบอสไทย
มันเกิดเลย
โอ้
เอาไปเลยเค หายไปแล้ว
รถอย่างเดียว
พี่โอขับรถดี
โดนล็อก
เพื่อนเราเกมมี2เคสนะเป็น20นะตรงสะพานเหมือง
เออนะพี่เสื้อใหม่
ตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนได้เกมมาเยอะ
เอ้จ้ามึงแต่งเอาเฮียเนี่ย
ทางไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะตรงเหินโอเวอร์ด้านขวาที่มันมีซอยอ่ะ
ซอยในกรุงรีตรงนั้นอ่ะ
เกมกันเยอะอยู่นะครับ
ทำกรุ๊ปหน่อยดิ
เฮ้ยมันเป็นชนกู
เดี๋ยวไป
ตีตาย
อะไรกันก็ได้จ้า
เลย
ผมตีตายเลยพี่หลง
โอ้ยเหี้ย
มีพวกมันอีกคันนึง
เฮ้ย
ผมรอหน้าคุกนะคนที่พี่ก้าวศพมาให้หน้าคุกก็ได้
สีดำเนี่ยตรงข้างหน้าผมนะตรงเสาเนี่ย
กูหนีก่อน
เดี๋ยวพี่นัทก็ได้เดี๋ยวผมไปเอา
สองคันเลย
ไม่เลยกูไม่มีตำรวจไล่คุณ
คนออกคุกไปเอาได้นะ
กูโดนยิงไอ้ฟ้ากูโดนยิง
ตำรวจไล่อยู่ดีจี
ไอ้ฟ้ามาเอากูแล้ว
อยู่แถวสภา
มันจะมีตัวที่เขาไปส่งตลาดทะเลทรายตัวหนึ่งนะเอาต่อปะมีใครอยู่ตลาดทะเลทรายปะ
ตากูไล่สัตว์มา
มี GT เพื่อเราขับไปช่วยไม่ใช่หรอรถพี่สจใครขับอ่ะสเตเดียมอ่ะช่วยฟ้าดิมันมีคนเคมาอยู่บนรถคันหนึ่งอ่ะ
เอ้ยว้าวเฮ้ยนี่รออะไรอ่ะ
อยู่หน้าสะพานเขียวค่ายทหารคันนี้
มัน reset หมดเลย
อุ้ยแม่งเต็มเลยยี่แม่งเต็มเลยไอ้ฟ้าตายแล้วเหรอ
ต้องออก
มันหมอบหนีโคตรไว
ไอ้ฟ้าตายยังฟ้า
ผมดึงญาติมันมาผมดึงญาติมันมาผมดึงญาติมันมาเยอะเลยมาไล่เคสกู
ไอ้ฟ้าตายยังอ่ะเอ้ย
ตัวกระดาษเททราย2ตัว
ไม่ช่วยกัน
ตายป้ายฟาร์มหลุดบ่อปะน่ะ
น่าจะตายครับเงียบไปแล้วอุ้ย
ทำไมตายอ่ะ
เฮีย